สวัสดีครับ วันนี้เองนะครับก็อยากจะมา ชวนเพื่อนๆและก็น้องๆหลายคนมาดู ตัวที่ เรียกว่าเป็นที่เก็บไฟล์ที่ใช้ฟรีนะครับ โดยปกติเราก็จะฝากไฟล์งานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยไว้ใน เพจนะครับ หรือว่า Channel หรือว่าช่องที่ เรียกว่าให้ให้ฝากไฟล์ไฟล์ฟรีนะฮะผมไม่เอ่ยชื่อรายการก็มีหลายที่มาก แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราฝาก นะครับ ในส่วนของเอ่อ ไฟล์นะครับ ไว้นานๆ บางครั้งนะครับ เอาลิงก์ให้เพื่อนเพื่อนของเราไปดาวน์โหลดนะครับ ปรากฏว่า มันดาวน์โหลดไม่ได้ ไฟล์ชำรุด ไฟล์เสียหายอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งบางครั้งเอง ก็อาจจะเกิดจากหลายๆกรณีนะครับ เช่น ไฟล์นั้นไม่มีการดาวน์โหลด หรือว่ายอดดาวน์โหลดหรืออะไรต่างๆ หรือว่าตัวเราเองนะครับ ไม่ยอม จ่ายตังค์ ซื้อพื้นที่เพิ่มนะฮะ เขาก็ลบไฟล์ของเราออกไปก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ วันนี้เองอยากจะมาเสนอทางเลือกนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะครับ ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเองก็คงจะมี user นะฮะของ Hotmail อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ชวนเพื่อนๆมาดูนะฮะว่าเราจะฝาก ไฟล์ในส่วนของ Cloud นะหรือที่ หลายๆคนเรียกว่าเป็น OneDrive ที่อยู่ในส่วนของ Hotmail อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่นนะครับ ถ้าถ้ายังไม่มีในส่วนของ เอ่อ Hotmail ก็สมัครนะครับ สมัครได้เลยนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่มี Hotmail อยู่นะครับ ก็เปิดเข้ามาในหน้าของ Hotmail นะครับ โดยปกติหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้นะครับตัว Cloud หรือตัว OneDrive เนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้นะฮะ เราเลื่อนเลื่อนเมาส์มาคลิกคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ มาที่ OneDrive ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป นะฮะ ใน Channel หรือว่าช่องตรงนี้นะครับ มันจะให้เราเก็บไฟล์ได้ สามสิบ นะ สามสิบ อะไรนะ เรามาดูกันนะฮะ พื้นที่เก็บไฟล์เพิ่มเติมนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สามสิบ จิกะไบต์นะฮะ จิกะไบต์ ดังนั้นถ้าเราใช้งานเต็มหรือใช้งานอย่างต่อเนื่อง เราจะขอเพิ่มหรือซื้อเพิ่ม หรือขอรับ ฟรีก็ได้นะฮะ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูใน จุดแรกของเรานะครับถ้าเราเข้ามาที่ ที่ช่องตรงนี้นะครับ แล้วเราจะ จัดการกับไฟล์หรือตัวโปรแกรมของเราอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อจะให้ง่ายในการส่งลิงก์นั้นไปให้เพื่อนๆ หรือว่าสมาชิกของเพื่อนๆเองนะ หรือว่าใครก็ช่างที่ที่อยากจะได้งานนะครับ เราก็จะเลื่อนเมาส์มาตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายนะครับ ไปที่โฟลเดอร์นะฮะ สร้างเป็น new folder ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะ test ให้อาจจะเป็น อ่ะ ผมจะใช้เป็น ไฟล์ แคด ละกัน เอาเป็นว่าไฟล์ แคด ภาษาไทยเลยละกันนะฮะ นะครับ ไฟล์ แคด นะฮะ จากนั้นก็กดสร้างนะครับ สักครู่นะครับ อ่า นะครับ สักครู่แล้วก็จะได้เป็นไฟล์ แคด ขึ้นมา อยู่ไหนล่ะ มาหรือยัง มาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ แคด นะครับ ไม่มีอะไรอยู่ด้านในทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะ เก็บไฟล์นี้อย่างไรนะฮะ นะครับ ในไฟล์ แคด นี่นะฮะง่ายๆนะ เพื่อนๆก็ไปเปิด เอา ไฟล์งานที่เรามีอยู่มา อ่ะ ผมจะจำลอง detail ขึ้นมาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ อ่า เมื่อกี้เสียงอะไรดีดขึ้นมาผม โอ้โห สมาชิกบางท่านของกลุ่ม <laughs> ขอโทษทีนะฮะ อาจจะอาจจะ หนวกหูไปนิดนึง โอเค ผมขอปิดหน้าต่างนี้เอาไปก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ นะฮะ ขอปิด ช่องนี้ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวขึ้นมาอีกเดี๋ยวจะหูตึงกันพอดีนะครับ โอเคนะฮะ ผมเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะฮะ จากนั้นผมก็จะมาที่ตรงนี้ของผมนะครับ แบบบ้านหนึ่งชั้นนะฮะ ผมโยนเข้าไปเลยนะฮะ เห็นไหมไฟล์แคดตรงนี้นะครับ อ่า ผมก็โยนเข้าไปตรงนี้นะครับ ปราบเขาให้นะ จากนั้นก็รอครับ มันก็จะแจ้งว่ากำลังอัปโหลดหนึ่งรายการนะครับ สักครู่นะฮะ แล้วก็คือถ้าเรามีเวลาว่างนะ ถ้าเป็นไฟล์ใหญ่ๆ อย่างเช่นไฟล์โปรแกรมหรืออะไรต่างๆ ก็ ก็โหลดไว้ก็ปล่อยไว้เลยนะฮะ เราก็ไปทำอะไรของเราไปก่อนนะครับ มันก็จะอัปโหลด จนกว่าจะอัปโหลดเสร็จมันก็จะแจ้งขึ้นมาว่าเป็นอัปโหลดหนึ่งรายการไปยังไฟล์ แคด แล้วนะครับ โอเค จากนั้นนะฮะ เราก็เลื่อนเมาส์มาที่ไฟล์ แคด ของเราตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายไปหนึ่งครั้ง อ่า ก็จะมีไฟล์ แคด อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะ Copy Link เพื่อส่งให้เพื่อนๆล่ะ เราจะไปตรงไหนนะครับ ก็เลื่อนเมาส์มาที่แชร์นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะฮะ มันก็จะได้เป็นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา ไม่ต้องสนใจตรงไหนนะครับ กดตรง รับลิงก์นะครับ อ่า แล้วก็กด สร้างลิงก์นะครับ สักครู่นะครับ เราจะได้เป็นลิงก์ของไฟล์นี้ของเรานะครับ ในลิงก์ของ ในไฟล์ของเรามา อันนี้คือลิงก์ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะย่อลิงก์ให้สั้นลงได้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ รอสักครู่ อ่า เราจะได้ลิงก์สั้นๆแบบนี้มา ก็เลื่อนเมาส์มานะครับ จากนั้นก็คลิกขวา Copy ได้เลยนะครับ จากนั้นก็เอาไปวางไว้ ในช่องที่จะให้เพื่อนๆนะ อย่างเช่นเข้าไปใน Facebook หรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ คลิกขวาแล้วก็เพจก็วางลิงก์ตรงนั้นได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะ จากนั้นก็ปิดตรงนี้ออกไป นะครับ ไม่ยากใช่ไหมฮะ ก็ลองทำกันดูนะครับ ทุกครั้งที่เรา มาใช้ในส่วนของตัว Cloud เนี่ย ตัว OneDrive นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้มันก็จะแจ้งเราลงไปเรื่อยๆนะฮะ อันนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ ใช้ให้หมดนะฮะ ใช้ให้หมด เดี๋ยวเขามีเพิ่มให้อีกนะครับผม ซึ่ง ได้รับการการันตีจาก นักศึกษาของผมท่านหนึ่งนะครับ ที่แนะนำตรงนี้มานะฮะ จริงๆหลายท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็เผื่อบางท่านที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็มาใช้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ซึ่ง การันตีว่าปลอดภัยมากกว่ามากกว่า เว็บอื่นๆนะ หรือว่าในส่วนของตัวโปรแกรมอื่นๆที่มีการโฆษณาอยู่ ที่ให้ฝากฟรีกี่จิกะไบต์กี่อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกทางทางเลือกหนึ่งเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ามี ตัวไหน เพิ่มเติมจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยเลยกันนะครับผม ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ